สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 5 กรกฎาคม 2560 นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้คาดว่าจะมีความผันผวนอยู่ในกรอบ 1,570 1,580 จุดนะคะ ยังสังเกตว่ายังเป็นกรอบแคบนะคะ แต่ว่าน่าจะผันผวนอยู่ในแดนลบนะคะ น่าจะพักตัวแถวๆ 1,570 ก่อนนะคะ ปัจจัยกดดันที่เข้ามา เพิ่มเติมนะคะ ก็คือเรื่องปัจจัยภูมิศาสตร์ทางด้านการเมืองนะคะ ที่เกิดจากการที่เกาหลีเหนือนะคะ มีการทดสอบขีปนาวุธนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ถือว่ามีแรงกดดันต่อการลงทุนในตลาดการเงินทั่วโลก โดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงนะคะ อย่างเช่นเกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่นนะคะ รวมไปถึงจีนสหรัฐแล้วก็รัสเซียที่ทุกคนกำลังจับตามองท่าทีกันอยู่นะคะ คิดว่าแรงกดดันอันนี้น่าจะส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงการประชุมผู้นำ G20 ในช่วงปลายสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ สาเหตุเรื่องของการทดสอบขีปนาวุธเนี่ยที่สร้างแรงกดดันให้กับตลาดการเงินทั่วโลกตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เป็นปัจจัยหลักตัวหนึ่งที่ทำให้สินทรัพย์ปลอดภัย มีการฟื้นตัวขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงก่อนหน้านี้ที่ทองคำเนี่ยลดลงไปค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เริ่มมีการดีดตัวปรับตัวขึ้นมานะคะ ค่าเงินเยนนะคะ เป็น ส่วนหนึ่งที่ถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมองเห็นการดีดตัวขึ้นในระยะสั้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นอย่างไรต่อเนี่ยเรายังมองว่าความผันผวนน่าจะยังคงมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ คงต้องติดตามดู ความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับเรื่องของประเด็นดังกล่าวนะคะในแง่ของภูมิศาสตร์ทางด้านการเมืองนะคะ ส่วนของตลาดหุ้นไทยเราเองนะคะ เราคิดว่าเราได้รับผลกระทบ ในทางอ้อมนะคะ เป็น sentiment ทางด้านการลงทุนในระยะสั้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันยังเป็นปัจจัยหลักที่ดูครอบงำ sentiment การลงทุนโดยรวมของตลาดอยู่ในขณะที่เรายังไม่ได้มีปัจจัยใหม่อะไรเพิ่มเติมนะคะ วันนี้มีการประชุมกนง.นะคะ บ้านเราแต่ว่าคิดว่าน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมคือ 1.5% ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น neutral ต่อ sentiment การลงทุนของตลาดนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะอิงปัจจัยจากข้างนอกมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเรามองโอกาสที่จะเห็น sideway down นะคะเราก็พักตัวบริเวณ 1,570 เนี่ยมีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้ายืนได้อยู่เนี่ยมองไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ เราก็คงรอการคลี่คลายของตัวสถานการณ์ในระยะต่อไปนะคะ โดยที่ต้องอยู่บนเงื่อนไขว่าไม่ได้มีความตึงเครียดเพิ่มเติม แต่ถ้ามีความตึงเครียดเพิ่มเติมนะคะ จากปัญหาเรื่องของคาบสมุทรเกาหลี หรือมีประเด็นใหม่เข้ามาเป็น negative surprise เนี่ย ตรงนี้จะทำให้ ตัวเซ็ตเนี่ยปรับตัวย่อลงไปมากกว่านี้นะคะ ซึ่งก็มองว่า 1,560 เนี่ยเป็นไปได้ คือ ถ้ามองว่าหลุด 1,560 เนี่ยคงต้องถอยก่อนนะคะ มีโอกาสลงยาวลงไปถึง 1,530 ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ใช้ 1,560 เป็นจุดถอยนะคะ ตัวหุ้นในพอร์ตระยะสั้นนะคะ Major iLink Short Sell DTAC KKP BCH แล้วก็ Karma ยังคงถือสถานะต่อนะคะ หุ้นที่มีโอกาสติด Cash Balance 1 ตัวนะคะ MPIC นะคะ แล้วก็สำหรับในกลุ่มของหุ้นติดชาร์ตวันนี้เสนอหุ้นเพิ่ม 2 ตัวนะคะ ตัวแรกเลยก็คือตัว Short Sell SCCC หรือว่าปูนกลางนั่นเองนะคะ ให้น้ำหนักการลงทุน 2 ดาวนะคะ เข้า short ที่ 315 นะคะ รอทำกำไรที่ 294 แล้วก็ให้ตัดขาดทุนที่ 125 นะคะ มองในแง่ของราคาหุ้นเนี่ยได้ซื้อขายบน PE Consensus ประมาณ 20 เท่านะคะ เทียบกับประมาณการกำไรของ Consensus ปีนี้ที่ลดลง 6% นะคะ ในขณะที่ค่า PE เฉลี่ยในอดีตอยู่ที่แค่ 16 เท่า พร้อมกับงบไตรมาส 2 ที่จะเข้าสู่ช่วงหน้าฝนนะคะ กิจกรรมเรื่องของการก่อสร้างก็จะชะลอตัวลงนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ปูนก็จะชะลอตามไปด้วยนะคะ ถือว่าราคาหุ้นเนี่ยน่าจะปรับลงในระยะสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ให้ short sell ไปก่อนสำหรับปูนกลางนะคะ SCCC นะคะ ตัวที่2นะคะเป็นตัวรองนะคะ เราให้เข้าซื้อตัวเก็งกำไรสำหรับตัว SPPT นะคะ ให้เข้าซื้อที่ 5.70 บาทนะคะ เราทำกำไร 6.20 บาท ตัดขาดทุนที่ 5.55 บาทนะคะ ตัวนี้แนะนำเข้ามาในเชิงเทคนิคนะคะ มองราคาได้ย้อนกลับมาใกล้กับแนวรับเดิมนะคะ ในขณะที่ Modified Stochastic เนี่ยก็ดิ่งลงในเขต Oversold ด้วยนะคะ แต่ว่าเริ่มวกตัวขึ้นมาส่งสัญญาณซื้อนะคะคาดว่าน่าจะผ่านจุดต่ำไปแล้วนะคะ น่าซื้อดักรอ rebound นะคะสำหรับ SPPT นะคะ ส่วนตัวอื่นนะคะสำหรับ S11 เนี่ยยังถือสถานะต่อนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้เราถูกตัดขาดทุนตัว TACC นะคะ แล้วก็ตัว BEC ออกไปนะคะ ส่วนตัว DTAC แล้วก็ตัว D ยังคงถือสถานะต่อค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ